อนุบาลหนองหานวิทยายน พ่อหลวงภูมิพลท่านทรงพระราชทานนามให้
แหล่งศึกษาดีงามด้วยศักดิ์ศรีเกียรติไกร ดังพื้นธงไทยโบกสวัยทั่วแดนควานงาม
ปฏิบัติตามความพอเพียงเคร่งคิดทำเป็น
เคร่งคิดทำเป็น
ภาษาอังกฤษเด่นในเทคโนโลยีนวัตกรรม
นวัตกรรมการเรียนดีมีวินัยใฝ่คุณธรรม จรรยาล้ำในประชาธิปไตยเพื่อไทยวัฒนา
เราเถิดชาติศาสนามหากษัตริย์
จะยืนหยัดคุณธรรมนำวิชา
น้ำเงินชมพูสิครูมุ่งมั่นมันพัฒนา
ชุมชนก้าวหน้ามีศูนย์ร่วมบริหาร
อนุบาลหนองหานวิทยายน
มีปัญญาเปี่ยมล้นเป็นแก้วอันประเสริฐมาช้านาน
มีสัมมาคารวะศาสตร์ศิลป์วิทยาเชี่ยวชาญ
เปี่ยมความรู้คู่อุดมการณ์สมัครสมานสามัคคี
เราเถิดชาติศาสนามหากษัตริย์
จะยืนหยัดคุณธรรมนำวิชา
น้ำเงินชมพูสิครูมุ่งมั่นมันพัฒนา
ชุมชนก้าวหน้ามีศูนย์ร่วมบริหาร
อนุบาลหนองหานวิทยายน
มีปัญญาเปี่ยมล้นเป็นแก้วอันประเสริฐมาช้านาน
มีสัมมาคารวะศาสตร์ศิลป์วิทยาเชี่ยวชาญ
เปี่ยมความรู้คู่อุดมการณ์สมัครสมานสามัคคี
สวัสดีจ้าเด็กๆนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ที่น่ารักทุกๆคน พบกับหรรษาภาษาไทยกับคุณครูธนัชพรโคสิทธิ์คุณครูกุ๊กกิ๊ก ใน EP พิเศษ การฝึกอ่านบัญชีศัพท์คำพื้นฐาน เราเดินทางมาถึงชุดที่ 4 แล้วลูก เด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ยถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย บัญชีคำพื้นฐานชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ชุดที่ 4 ชุดที่ 4 คำที่ บัญชีคำพื้นฐาน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ชุดที่ 4ไปดูคำแรกกันลูกคำแรกกันเลย คำว่า กะพริบ กะพริบ 62 กะลำปลีกะลำปลี 63 กั้ง กั้ง 64 กันแสงกันแสง 65 กัมปนาทกัมปนาท 66 การการ 67 การขนส่งการขนส่ง 68 การคมนาคมการคมนาคม 69 การงาน การงาน 70 การ์ตูนการ์ตูน 71 การประมงการประมง 72 การ การ 73 กาฬสินธุ์กาฬสินธุ์ 74 กิจกรรมกิจกรรม 75 กิริยากิริยา 76 กี กี 77 กุ้ง กุ้ง 78 เก็บ เก็บ 79 เกลี้ยกล่อมเกลี้ยกล่อม 80 เกลียวคลื่นเกลียวคลื่น ฟังอีกรอบหนึ่งลูกฟังอีกรอบหนึ่ง ตั้งใจฟังดีๆลูกอีกรอบหนึ่ง 61 กะพริบ กะพริบ 62 กะหล่ำปลี กะหล่ำปลี 63 กั้ง กั้ง 64 กันแสง กันแสง 65 กัมปนาท กัมปนาท กัมปนาทแปลว่า เสียงลือ กัมปนาทว่าเสียงดังเสียงลือ ยิ่งใหญ่กัมปนาทต่อไปการ การตัวนี้แปลว่า บทกลอนบทร้อยกลองบทกลอน 67 การขนส่งการขนส่ง 68 การคมนาคมการคมนาคม 69 การงานการงาน 70 การ์ตูน การ์ตูน 71 การประมงการประมง 72 การ การ 73 กาฬสินธุ์กาฬสินธุ์ 74 กิจกรรมกิจกรรม 75 กิริยากิริยา 76 กี กี 77 กุ้ง กุ้ง 78 เก็บ เก็บ 79 เกลี้ยกล่อมเกลี้ยกล่อม 80 เกลียวคลื่นเกลียวคลื่น จากที่เด็กๆได้ฟังคุณครูอ่านแล้วให้เด็กๆฝึกอ่านแล้วก็ ส่งมาให้คุณครูฟังเสียง อ่านให้ถูกต้องนะลูกออกเสียงคำควบกล้ำอะไรให้มันชัดเจน คำควบกล้ำให้มันชัดเจน สำหรับ คลิปพิเศษคลิปนี้เอาไว้เจอกันใน ศัพท์คำพื้นฐานชุดที่ 5สำหรับคำนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนลูกสวัสดีจ้า สำหรับคลิปพิเศษคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนลูกเอาไว้เจอกันในคลิปหน้า คำศัพท์คำพื้นฐานชุดที่5ชุดที่5ไว้เจอกันในชุดที่5สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนลูกสวัสดีจ้าเด็กๆ